กราบนมัสการ ท่านสมณะครับ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชร กล้าจนที่เคารพอย่างสูงครับ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องที่รักสุขภาพทุกท่านครับ ผมชื่อมาโนชเชื้ออบเชยนะครับ อายุ 63 ปี อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันเกษียณแล้วนะฮะ การศึกษาปริญญาโทสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ การจัดการภาครัฐและเอกชน รัฐประศาสนศาสตร์ เดิมทำงานธนาคารกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันเกษียณแล้ว3 ปี ปัญหาของโรคคือเป็นต้อกระจกเนื่องจาก งานของเราเนี่ย ใช้ตากับคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน เอกสารเซ็น เกี่ยวกับเรื่อง เอกสารของธนาคารนะฮะมากมาย แล้วก็ใช้กินอาหารไม่เป็นเวลา ประชุม มี7 วันประชุม8 วันนะ <laughs> เครียดอย่างมากแต่ว่าโชคดีสุขภาพ ไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่า ออกกำลังกายเป็นประจำนะ มีปัญหาเรื่องตาก็ต้อกระจก ซึ่งเมื่อปี 2553 ได้ไปที่ ศรีมหาโศกนะฮะ ไปปฏิบัติธรรมแต่ว่าไปไม่บ่อยครั้งเพราะว่าตอนนั้นยังทำงาน ก็ไปพบหนังสือของอาจารย์ขวัญดิน เรื่อง น้ำชี มาดื่มน้ำชีกันดีกว่าก็ศึกษาดูเอ๊ะทำไม เขาพูดเรื่องน้ำปัสสาวะรักษาโรคได้ เราก็อ่านในรายละเอียดตรงนั้นนะตอนนั้นนี่เริ่มกินมังสวิรัติแต่เป็นมังสวิรัติที่ไม่ครบ 100% เหมือนที่เข้าค่าย จะมีทานปลาด้วยนะฮะทานไข่ด้วย แต่ตอนนั้นก็ สวดมนต์นะทุกเช้าปฏิบัติธรรมปกติจะเป็นคนที่เรียบง่ายฮะไม่ค่อย พอเพียงแบบ พ่อหลวงนะครับเพราะว่าเรา ก็ไม่ใช่ ฐานะดีนะฮะเราก็เป็นลูกจ้างธนาคาร <laughs> แล้วก็ประหยัด แต่นี้เราก็ไปหาหมอเรื่องตาหมอก็ดูแล้วมันเป็น ก้อนเนื้อที่ตาดำ เวลาเราดูคอมพิวเตอร์แล้วมันจะมองบางทีมันฟางมองไม่เห็นข้างซ้ายจะเยอะกว่าข้างขวา เราก็ อ่านหนังสือของอาจารย์ปันดินก็เริ่มทานน้ำปัสสาวะปี 53แต่ว่าหยอดตายังไม่กล้าหยอด เพราะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะบอดไหม ก็เลยทานมาได้1 ปีถึงจะตัดสินใจหยอดดินตาน้ำปัสสาวะนะฮะ ตอนแรกก็หยอดข้างซ้ายก่อนแล้วคิดในใจว่าจะบอดก็บอดไปข้างเดียว <laughs> ไม่มั่นใจ ต่อไปหยอดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นฮะตาชัดเจนขึ้น จากนั้นมาสัก2 อาทิตย์ก็หยอด2 ตาเลย แล้วปัจจุบันนี้ก็ ทั้งดื่มแล้วก็ล้างหน้า นะฮะแต่ผมหยอดตาทุกวันเป็นประจำจนทั้งถึง บัดนี้เกษียณเมื่อปี57นะตอนนี้เกษียณมา3 ปี ปัจจุบันก็ใช้ยา9 เม็ดของคุณหมอเขียวจาก YouTube แล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้มาเข้าค่ายก็ถือว่าเป็นบุญอย่างสูง ที่เห็นท่านตัวเป็นๆเลยเพราะว่าเคยเห็นแต่ YouTube นะ แล้วก็ศรัทธาท่านมากเพราะท่านเป็นคนเสียสละ ให้กับโลกอย่างสูง ก็เข้าที่ มกราเข้าที่ กาฬสินธุ์ พุทธมณฑลแก่นดอนกลาง ก็ยังประทับใจ ก็มาเข้าอีกที่หนึ่งผมก็ทานมังสวิรัติตอนนี้ก็ ไม่ได้ทานปลาแล้วนะฮะก็เหลือไข่บ้างนิดหน่อยแต่กลับไปนี่คิดว่าคง 100% ก็เอาย่ามยีมาเนี่ยไปทาน ส่วนยา9 เม็ดที่ปฏิบัติที่นี่ก็ทำทุกเม็ดนะฮะทำทุกเม็ด ก็ปกติก็ทำอยู่แล้วส่วนดีท็อกนี่ก็ ทำมาตลอดนะ10 กว่าปีก็ทำมาตลอดเสาร์อาทิตย์2 วันอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า มีปัญหาคือใช้กาแฟ เพราะว่าผมไปเรียนรู้จากอาจารย์บรรจบชุนหสุวรรณกุลนะฮะถ้าเป็นต้นตำรับของดีท็อกแต่เป็นดีท็อกของฝรั่งปรากฏว่าผมมีความดัน เพราะผมกินฉี่ด้วยเขาก็บอกว่าคุณดีท็อกกาแฟแล้วกินฉี่ กินกาแฟไปด้วยความดันคุณขึ้น ตอนหลังผมก็เลยใช้น้ำฉี่อย่างเดียวความดันก็เลยลดลงเป็นปกติเข้าค่ายมานี่ วัดได้132ปกติถ้า ทั่วไปก็157 100แต่ว่าเป็นแบบไม่ใช่เรื้อรังนะเป็นช่วงที่เราเครียดเราอะไรเงี้ย ส่วนยาก็ไม่ได้ทานเลย
แล้วจากที่คุณอามาโนชได้ทานย่ำยีมานะคะ เปรียบเทียบกับการทานอาหารเมื่อก่อนนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คือเดิมก็ทานมังสวิรัติอยู่แล้ว ตั้งแต่ปี53แล้วคิดว่าไม่แตกต่างกันมากเมื่อลดปลาลดไข่ที่เคยกินไปก็ ปกติก็ชอบทานผักอยู่แล้วก็ปกติทานที่บ้านเนี่ยก็จะกินอาหารแบบท่านอาจารย์สอนนะ ก็จะทานกล้วยน้ำว้าผักบุ้งก่อน ค่อยๆเป็นขั้นตอนตามที่ท่านบอกเลยก็ถั่วก็ถั่วต้มสารพัดถั่วทุกวัน ก็ทานอยู่ตอนนี้แม่บ้านก็เมื่อก่อนก็ไม่ทานก็มาทานด้วยกัน เขาก็สุขภาพดีไม่มีอะไรแต่วันนี้ไม่ได้มา
แล้วท้ายนี้ก็อยากจะให้คุณอามาโนชช่วยฝากเป็นกำลังใจให้ผู้มาดูแลสุขภาพที่ค่ายด้วยว่าการปฏิบัติตนยังไงควรจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ เรื่องแรกคือเรื่องยาเม็ดที่8เรื่องการปฏิบัติธรรม เรื่องสำคัญที่สุดนะลดละเลิกบาป ละบาปลดโลกอย่างที่ท่านอาจารย์ว่านี่เป็นเรื่องจริงที่สุด ประสบกับตัวเองเลยว่าถ้าเรามีธรรมะแล้วก็ลด บาปเลิกทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะทำดีอย่าทำชั่วนะ แล้วก็คิดดีทำดี อยู่อย่างพอเพียงแบบพ่อหลวงเนี่ยผมว่าร่างกายไม่น่ามีโรค แต่ถ้าจะเจ็บป่วยตามอายุไขก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบคุณครับเจริญธรรมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณคุณอามาโนชที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ